อันนี้ถือว่าเป็น สิ่งที่ยากที่สุดในเรื่องนี้ก็คือการสลับบทบาทกัน ผมจำได้เลยว่า วันแรกสุดเลยที่เรามีคิวถ่ายแบบสลับร่างกันนะครับที่โรงพยาบาล คือบางทีมันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า <laughs> นี่เราทำอะไรอยู่หรือว่ามันสิ่งที่เราทำ มันโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่กดดันมากๆเลยเพราะว่า ถึงแม้ว่าเราไปเวิร์กช็อปกันก่อนแต่ว่า ความเป็นผู้หญิงในแบบที่เราเวิร์กช็อปคือความเป็นผู้หญิงจริงๆกับความเป็นผู้หญิงที่ Yaya เขานำเสนอเนี่ย มันต่างกันค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าเพตาเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงที่ เป็นดาราซูเปอร์สตาร์ มีความเหวี่ยงมีความวีนมีความสวยเลิศเชิดหยิ่งนะครับผมทีนี้เราก็ต้องมาศึกษาจากว่า Yaya เขาจะเล่นยังไงเขามีวิธีการนำเสนอตัวละครของเขายังไงเราถึงจะมาปรับใช้กับตัวเราเองได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยสำหรับผมในละครเรื่องนี้ แล้วอีกอย่างบางทีเราไม่มีคิวที่มาเจอกันบางทีคิวนั้นมีผมคนเดียวมีผมกับน้องต่อมีผมกับคนนู้นคนนี้ แล้วไม่มี Yaya เนี่ยบางทีเราก็ต้องเอาตัวรอดของเราให้ได้เหมือนกันบางทีก็ลักไก่เล่นไปก่อนบ้าง <laughs> บางทีก็แบบ ถามคนในกองอะไรเงี้ยครับว่าที่ Yaya เขาเล่นไปเนี่ยเขาเล่นเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย หรือว่าบางทีที่เรามีโอกาสได้เข้าฉากด้วยกัน Yaya เขาจะคอยบอกตลอดว่าของเขาจะเล่นประมาณนี้นะประมาณนี้ประมาณนี้เราก็ เอามาใช้ได้ครับผม